<coughs> สวัสดีครับ ก็นะทำเว็บก็ เริ่มแรกก็แล้วแต่เลยว่าตรงนี้อยากจะลบไหมผมไม่รู้ ก็ลบแม่งไปเถอะ ตรงนี้ก็มันคือการเป็นบรรทัดนะ BR จะลบหรือไม่ก็แล้วแต่ผมลบไปก่อนมันเกะกะ ก็เปิดหน้านะ อันนี้ ก๊อปมันมา แล้วก็วางไปเลยปุ๊บหัวแตกไปเลย ตรงนี้ก็ จะลบก็ได้ไม่ลบก็ได้แต่ผม ไม่ลบอ่ะ จะใส่ค่าเท่าไหร่ก็ได้นะ ใส่เป็น 50% 50 60 70 80 100 1 ล้านก็ได้แล้วแต่ผมก็ไม่รู้มันจะออกเป็นยังไง ส่วนบรรทัดนี้ก็ เอาลิงก์ฝังจาก YouTube อ่ะ ของเราที่หาไว้อ่ะ ของผมก็จะทำเป็นมิกุแล้วกัน อันนี้นะ ก็ไปเลยลิงก์ วางไปเลยปุ๊บหัวแตก อันที่สองก็ได้เหมือนกัน อันที่สองก็ก๊อปลิงก์ แล้วก็วาง ก็ประมาณนี้เสร็จ พอเสร็จตรงนี้แล้วก็ลองมาเปิดดูที่ดีไซน์ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ถ้าเกิดว่า ทุกคนชอบอย่างนี้ก็แล้วแต่แต่ถ้าอยากจะให้กันก็สามารถปรับได้ ให้มันเล็กลงก็คือมาดูเนี่ยตรง height กับ width ตรงนี้ผมจะปรับเป็น 305 แล้วกัน ตรงนี้ก็เป็น 500 นะ แล้ว นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วถ้าใครแบบ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้อยู่ตรงกลางก็สามารถใส่โค้ดลงไปได้เหมือนกัน หรือว่าจะปรับตรงนี้ก็ได้ โอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว ก็ปรับตรงนี้ มันจะออกมาได้อย่างนี้ ซึ่งโค้ดตรงนี้มันก็จะมีคำว่า div เนี่ยเพิ่มขึ้นมา อาจจะเป็นการแบบขยับของเราเองอ่ะ ไม่ใช่ที่แบบเราจะพิมพ์ center อ่ะ หรือถ้าเราอยากจะ พิมพ์เอาเองก็อย่างนี้เลย เดี๋ยวกดย้อนกลับให้ดูก่อน ย้อนกลับก็ Ctrl C นะ Ctrl Z อ่ะ เออแม็กโค้ดตรงนั้นก็จะหายไปแล้ว เราก็จะมาพิมพ์ตรงนี้ว่า center อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะมาพิมพ์บรรทัดตรงนี้ล่างสุด ของไอเนี่ย iframe อ่ะ เป็น center วงเล็บปิดด้วย เอ้ย slash ด้วย อย่างนี้ แล้วก็มาดู ก็จะได้แบบนี้นะ แล้วก็ถ้าเห็นอยากแบบอยากปรับจากข้างบนลงมาเพื่อแบบใส่หัวข้ออะไรอย่างเงี้ย เราก็ให้มาตรงที่ body ใช่ปะวะ เดี๋ยวลองดูก่อน พิมพ์ br ลงไป ก๊อปแม่งเลยขี้เกียจพิมพ์ ดู มันก็ขยับอะแหละ อย่างที่พูดนะ อันนี้ก็เราอยากจะใส่หัวข้ออะไรลงไป ก็แล้วแต่ของเรา ส่วนผมทำมิโกะก็เขียนว่ามิโกะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำอะไรทีหลังแล้วกัน ก็ไว้แค่นี้ก่อน เนาะ ออก ไม่ใช่แล้ว ส่วนขั้นตอนต่อไปก็ ใครอยากจะหารูปมาแบบ ที่เป็นรูปไอคอนอะ ของอะไรก็ได้ที่ตัวเองทำอะ อย่างเช่นรถก็หา สมมติว่าทำ Lamborghini ก็หาไอคอนที่มันเป็นรูปของมันเลย สมมติว่าทำมิโกะก็อย่างว่าจะไม่พูดซ้ำแล้ว ผมก็หาไว้แล้วเป็นอย่างนี้ ผมจะใช้อันนี้ละกัน ก็ไม่มีอะไรมาก Copy Image เลย มันง่าย ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ลากลงไป วางแม่งออกมันได้แล้ว ลบแม่งเลย อันนี้ก็ เหมือนเดิม ใครอยากจะให้มันเล็กลง เราก็สามารถไปขยับได้ ขยับได้ไหม ไม่ได้ ก็ปรับเอาเลย นี้ ก็จะได้แบบนี้แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ เราจะใส่ลิงก์ใช่ไหม เราก็ดับเบิลคลิก แล้วก็ไปที่ลิงก์เนี่ย เราก็หาเลยเว็บที่เราจะต้องการลิงก์ไปหาของมันอะเข้าสู่เว็บไซต์ ผมก็หาไว้แล้ว อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ก็ก๊อปเลยนะ ก๊อปแล้ว ก็มาวางที่ตรงนี้ แล้วก็มาที่ location กดตัวนี้ปุ๊บ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว แล้วก็ enter ลงมาเลย แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้มัน ห่างจากบรรทัดอื่นเท่าไหร่ แล้วแต่เลย อันนี้ก็ ถ้าอยากจะตกแต่งเพิ่ม เราก็ไปหาพวก เขาเรียกอะไร ไฟล์คลิป อะไรประมาณเนี้ย ส่วนผมก็หาไว้แล้ว ก็ลากลงไปแม่งเลย ปึ๊บ หัวแทบแตก ลดไป ก็จะได้ประมาณนี้ ลากเข้าไป อันอื่นปุ๊บ เราก็ลากเหมือนกัน ลดลงมา เหมือนเดิม เนี่ยเราจะทำอย่างนี้กี่อันก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่เลยนะ ตรงนี้ใครจะเท่าไหร่ก็ได้ ไว้กี่อันก็ได้ แล้วแต่คนชอบ ผมก็เอาเยอะๆไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ถ้าได้ประมาณนี้ ไว้บรรทัดลงไปตรงนี้เราอยากจะเขียนอะไรก็ได้ ผมก็อาจจะเขียนตัวอย่างเช่นเบอร์โทรติดต่ออะไรเงี้ย แต่ไม่ต้องเขียนเบอร์จริงไปหรอก ก็เนี่ย X แล้วก็เป็นพิมพ์ไป พิมพ์อะไรก็พิมพ์ไป พิมพ์อะไรต่อก็ได้ เอาเป็นว่าข้อมูลการติดต่อแล้วกัน ต่อไปของผมก็เป็น follow up follow us ตรงนี้เราก็ไปเปิดหาไอคอน จะเป็นไอคอน Facebook ก็ได้ เป็นไฟล์ PNG อ่ะ ไปหาปุ๊บ อยากได้อันไหน เอาแม่งเลย เอาอันนี้แล้วกัน กดปุ๊บ กดเข้าไป ดู ลาก ชีวิตเรามีแต่ลาก ถลอกหมดแล้วล่ะ นี่เหมือนกันก็เราอยากจะให้มันลิงก์ไปที่ไหนเราก็เหมือนกันเหมือนเดิม ดับเบิลคลิก คลิกตรงนี้ก่อน Don't use alternate text แล้วก็มาที่ลิงก์ อันนี้ผมก็จะหาเป็นเพจของ ที่เราหาไว้อะ ชุดของมันอะ ก็ก๊อปตรงนี้ไป ก็วาง แล้วก็ไอ้ location อะ ถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้มันจะถามอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวกด เนี่ยมันจะถามตัวอย่างเงี้ย อะไรขี้เกียจแปลไม่รู้แปลไม่ออกหรอก เราก็กดตรงนี้ไป มันจะได้ไม่ขึ้น แค่นี้แหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นก็ประมาณนี้ ผมว่าของผมแค่นี้ก็พอแล้วก็เปลี่ยน เราสามารถเลือกได้เลยเนี่ย มีอักษรเยอะแยะมากมาย จะใช้กี่อันก็ได้แล้วแต่ ตัวละอันก็ได้ โอ้ อันนี้คงจะไม่ดีแน่นอน เค้กต้อน อ่ะ ลองอันนี้ก็ได้ เปลี่ยนเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ตกแต่งไป ไม่มีอะไรมาก ตกแต่ง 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 ใช่ปะวะ ชุดเดียวกัน อันนี้ก็ขยายใหญ่ ต้องใหญ่แน่นอน ตัวหนาด้วย ก็ได้ตามนี้แล้ว แล้วก็มาเลือกเหมือนเดิม ไม่ค่อยมีอะไรจะพูด พอเสร็จตรงนี้ก็ใครอยากจะใส่พื้นหลังก็หารูปก่อน พื้นหลังมิโกะ ค้นรูปเลย ใครอยากจะได้รูปไหนก็เลือกเอา เอารูปนี้แล้วกัน ก็ใครอยากจะได้รูปใหญ่กว่านี้ก็หาได้ Search for Google ไป Search ทุกขนาด มีเท่าไหร่ โอ้ใหญ่สุดแค่นี้เหรอ เอารูปนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร โอ้ ไม่ได้ ไม่เอาก็ได้ แหม ถ้าทางจะงก ที่ผมมาหาภาพทุกขนาดนี้ผมต้องการภาพที่ใหญ่ เพราะว่าเวลาวางมันจะได้แบบไม่เป็นภาพหลายๆภาพ ก็เอาภาพนี้แล้วกัน น่ารักมาก ปิด ปิด ได้ยัง โหเน็ตช้าอ่ะ แล้วภาพก็ค่อยๆคืบคลานเข้ามา อ๋อได้แล้ว ก็ก๊อปตรงนี้ไปเลยปึ๊บ PNG ผมไม่รู้ว่าจะ JPEG อะได้ชัวร์แต่อันนี้ไม่เคยลองเหมือนกัน ลองใส่ก่อน Format insert ไป ใส่ ปึ๊บ ไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น อ๋อ ขึ้นแล้ว อันนี้ก็มันใหญ่ไปอ่ะ ใหญ่โคตรๆ ก็หาภาพที่มันเล็กกว่านี้ 1,900 กว่าก็ให้เหลือสัก 1,200 แล้วกัน รอภาพอีกแล้ว ระหว่างรอก็ดู ก๊อปไปเลยก็น่าจะได้ละ อ๋อ ยากเฮ้ย มาแล้ว จะได้ไหมเอ่ย ก็รอไปก่อนแล้วกัน ก็เซฟไปเลยก็ได้ฮะ เป็นอะไรก็ได้ save as ตั้งชื่อมันไปเลยก็แล้วแต่เลย ก็ไม่กูแล้วกัน เอาไว้ที่เดสก์ท็อปเลยผม ง่ายดี นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย ส่วนเซฟแล้ว เราก็มาลองทดสอบ ก็จะได้แบบนี้ โอเค นี้สามารถลิงก์ได้นะฮะ กด in new tab ไป อันนี้เราก็ กดที่ไอคอนเลย นี่ก็จะมาเข้าหน้า Facebook นะครับ นี่ก็จะมาเข้าหน้าเว็บของมันอะ ก็เป็นอันแค่นี้ก็เสร็จแล้วที่เหลือก็ลงเอาลง Award Space ก็วิธีเอาลงก็อันนี้เดี๋ยวผมกลับกดกลับก่อนง่ายมากเอาลง คงไม่ต้องสอนหรอกลากแม่งเลย ดับเบิลคลิกแค่นี้แหละ อยากให้เพื่อนดูก็ก๊อป เปิด ก็อย่างเช่น อันนี้มันจะทำให้เพื่อนได้เห็นเรา กดปุ๊บมันก็จะ เป็นเช่นนี้ ก็เอาเป็นว่าจบแค่นี้แล้วกัน